เอาโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม feekita คอสมาเข้าสู่เองนะครับก็นี่ครับผมอยู่ในเกม super bomb นะครับอืมเกมนี้น่าจะเป็นเกมแนวระเบิดนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับก็ผมเพิ่งเข้า map มาแล้วก็เพิ่งมาอัดเลยก็คลิปนี้อาจจะรีบนิดนึงนะครับเออเกมนี้มันเล่นยังไงดีวะ เออปึ๊บโอเคกดอะไรวะ What the hell นั่นคืออะไรวะเอาชีวิตรอดจากระเบิดเหรอ น่าจะเป็นมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยผมว่าเอาชีวิตรอดรอดจากระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมลูกระเบิดมันตามกูนะ โอ้กอดเออเกือบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายไม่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 ระเบิดระเบิดโอ้โหโอ้ชิต เฮ้ยเลือดเลือดเลือดผมยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้ no no โอลาวาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เอาผมช้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอา กดอะไรวะเนี่ย ฮิว โอเค What the hell อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไรวะเครื่องดื่มเหรอเครื่องดื่มชูกำลัง เอาเฮ้ยผมแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมถูกแช่แข็ง โอ้ เดี๋ยวผมออกไม่ได้โอเคเฮ้ยเฮ้ยจะตาย no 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 เฮ้ย มาอยู่ตรงลาวาวะ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ตายเลยเวน อะไรวะอ๋อผมเข้าใจแบบนี้ละเดี๋ยวผมจะอธิบาย ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับก็คือว่าแบบนี้จะเป็นแบบแนวเอาชีวิตรอดจากระเบิดนะครับก็ตามชื่อ map เลยนะครับก็เป็น super bomb survival นะครับอืมก็เป็นการเอาชีวิตรอดจากระเบิดที่มันตกลงมาจากท้องฟ้าเออนั่นแหละ <laughs> มันตกลงมาจากท้องฟ้านะครับก็ให้เราหลบระเบิดนะครับมันก็จะมีไอเครื่องดื่มชูกำลังนะครับชูกำลังเออนั่นแหละ เออถ้าเราเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายเราก็จะชนะเกมนี้นะครับอืมมันก็จะมีพื้นเป็นลาวานะครับอืมที่ผมตายตะกี้นี้เออ นี่พอเข้าใจไหม เออเกมนี้ผมลืมบอกเกมนี้มันมี perk ด้วยนะนี่ perk perk ก็ราคา แพงอยู่แพงแพงแพงมากเลย เอาเท่าไหร่วะพันหมื่นห้าพันเนี่ยโอ้โหโคตรแพงเลย แล้วก็มี skill ด้วยนะ skill เนี่ย นี่เงินผมน่าจะไม่พอนะเงินผมมีแค่เจ็ดสิบเก้าเองโอเคโอเคโอเค โอเคเกมจะเริ่มภายในห้านาทีเราสามารถเลือก map ได้นะ เอ่อตรงไอ้ที่เลือก map อยู่ไหนวะแป๊บนึง หาที่เลือกโอ้นี่ไงนี่ไงเจอละเนี่ย นี่จะเป็นให้เราเลือก map นะครับ ดูหน่อยดิว่าเราจะเอา map อะไร โอเคดะ map อะไรวะเป็นน่าจะเป็น map ออฟฟิศนะครับอืมเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดมันเริ่มตกลงมาแล้วว่ะ เฮ้ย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 โอ้โห shit โดนระเบิดนี่น่าจะตายนะครับเออน่าจะตายอยู่เฮ้ยเอ้ยมีเครื่องดื่มชูกำลัง ปึ๊บแล้วก็มีเหรียญด้วย โอเค เฮ้ยเอ้าเก็บไม่ได้ What the hell อะไรวะ ยิว อ๋อนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้กอด โห เลือดลดไปยี่สิบห้าเลย เฮ้ยโอ้กอด airdrop ตุ้ม ไหนดูหน่อยดิ เขาอยู่ตรงนี้เหรอตรงนี้ปลอดภัยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่คอยอยู่ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเกือบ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  เฮ้ย อยู่ตรงนี้ดีกว่า อยู่ใต้ดินเนี่ยเออ บางทีมันอาจปลอดภัยก็ได้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะอันนี้คืออะไรวะ ระเบิดเหรอ ไม่เข้าไปใกล้ดีกว่า โอเคเวลาเหลือยี่สิบห้าวิ เวลารู้สึกว่าเวลามันน้อยอ่ะ โอเคได้เงิน ปึ๊บ โอ้ระเบิด เฮ้ยมีเครื่องดื่มชูกำลังกับอ่าพิซซ่า ปึ๊บพิซซ่าโอเคเลือด บวกแค่ยี่สิบเองเครื่องดื่มชูกำลัง วัดตึง โอเค เก็บเครื่องดื่มก่อนโอเคผมรอด อ่าได้เงินเท่าไหร่ ได้หรอได้หนึ่งร้อยซื้อ skill เหรอ skill นี่ moment เหรอ moment แล้วก็ offense defense เหรอ เงินผมมีเท่าไหร่เงินผมมีสองร้อยผมซื้อได้แต่ offense นะครับ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเค อะไรวะ สามจุดหกเหรอ อ๋อโห <laughs> ตกใจหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน เงา เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ชิต โหขนตูดลุกเลย ปึ๊บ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 อ่า โอเคเฮ้ยอย่าแย่งดิ อ่านายไม่ได้ดอกเงี้ยวเฮ้ยเฮ้ย ผมไม่สามารถใช้ skill ได้ ปึ๊บปึ๊บโอเค <laughs> เดนไม้ มีเหรียญด้วยจืบได้แค่สามเหรียญเอง ปึ๊บปีศาจปีศาจนี่มัน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ปึ๊บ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  นี่ได้สามเหรียญ ได้อยู่ได้อยู่ อะไรวะ <laughs> เวลา เวลาตายจะเป็นศพอย่างเงี้ย คืออะไรวะผมไม่เคยได้เลย อ๋อเป็นเหรียญโอ้โหห้าสิบเหรียญแล้วก็ได้อ่าเพชรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้เพชรประมาณห้าห้านะครับห้าไม่ห้าห้าโอ้โหไม่ใช่ห้าสิบ ปึ๊บปึ๊บเป็นพิษเหรอนี่น่าจะเป็นพิษนะครับ แก๊สพิษ และไอเดนไม้อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยผมไม่กล้าออกไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่า missile จะยิงใส่ผมนะ หลบก่อนหลบก่อน โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเหรียญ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  โอเค ปึ๊บปีศาจ ปึ๊บโอเค โดดเงี้ยว เงี้ยวเออสวย เวลาเหลืออีกยี่สิบวิ ได้อยู่ได้อยู่ โห ปึ๊บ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 เฮ้ยข้างหน้าเป็นลาวะ เฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้ โอเค รอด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  ได้เงินเท่าไหร่วะ ได้ร้อยสี่สิบห้า ผมได้อ่าปลดปลดล็อก skill เป็นเลเวลสองเป็น super jump level สองก็น่าจะโดด สูงกว่านี้นะครับอืมสูงขึ้นอีกแล้วก็ perk เหรอ perk นี่ผม ผมไม่มี perk เลยอะ เดี๋ยวซื้อ perk ก่อน perk ราคาเท่าไหร่วะ ราคา ขอซื้อ perk anti-freezing เหรอไม่ perk นี้น่าจะเป็นกันหนาวนะครับ แบบเวลาเราอยู่ที่หนาวๆแล้วเราจะไม่หนาวมี perk แก๊สแก๊สพิษด้วยกันแก๊สเป็นหน้ากากแก๊ส เดี๋ยวค่อยซื้อก่อนก็ได้ตาต่อไปตาต่อไป โอเคสามสองหนึ่ง ปึ๊บ go โหกอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเขาให้มาก็สองนาทีครึ่งนะครับ อืมหลบตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนะน่าจะปลอดภัยอยู่น่าจะปลอดภัยอยู่ อืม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  โอ้ชิตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน เงี้ยวเนี่ยไอเหรียญ โห ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้ว อุ้ยโอ้เกือบตาย เออมีเหรียญไหมวะ ไม่ไม่มีเฮ้ยแก๊สเออ เฮ้ยไม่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  โอ้กอด เออเออผมโดนลาวามา ไม่ใช่ลาวาดิมันเป็นแท่งแท่งแท่งลาวานั่นแหละเออ ระเบิดเนาะ โอ้นี่ไงเครื่องดื่มชูกำลัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเงาโอเค ลองขึ้นมาอยู่หลังคานี้ เนี่ยผมอยากเก็บเครื่องดื่มชูกำลังอะเดี๋ยวผมลองแบบ เดี๋ยวรอไอ้ขีด energy ผมเต็มก่อนแล้วผมจะใช้แบบ skill อ๋อนี่ไงมาแล้วเย้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหรียญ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  ขอหน่อยขอหน่อยฮึบ แล้วผมจะขึ้นไปยังไง ฮึบ อะไรวะ เป็นเกาะเลยโอเคเป็นเกาะเป็นเกาะ ได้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  เออเออเออผมจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเพื่อน เอาเครื่องดื่มชูกำลังผมล่ะ เอาตอนนี้ก็เวลาเหลือสิบนาทีนะครับเออสิบวินาทีโอ้แลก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 เอ้ยจะตายจะตาย โอ้กด เฮ้ยเกือบตาย โอเคชนะชนะ ฮ่าเดี๋ยวขอซื้อ perk ก่อน เอ่อ perk นี่ perk เอาไว้เอากัน ลองซื้อ perk นี่ก่อน ซ็อกส์บอร์ดเหรอ bomb version เหรอโอเคลองซื้อ perk นี่ดู ไหนลองใส่ perk ดูดิ โอเค เกมนี้เขาทำออกมาดีอยู่สนุกสนุกสนุก แบบก็สวยด้วยโอเค โอเคผมมี perk ละ perk นี่น่าจะเป็น skill ความสามารถพิเศษในพิเศษในตัวนะครับ เราจะไม่สามารถกดใช้ได้นะเป็นความสามารถพิเศษในตัวเอง ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมซื้อ perk อะไรอ๋อผมรู้ละ skill ความสามารถพิเศษของผมคืออ่านชื่อระเบิดได้นะครับ ถือว่ามีประโยชน์นะครับมีประโยชน์สำหรับระเบิดที่เรารู้ว่าแบบอันไหนแรงอันไหนไม่แรงอ่ะเออ poison zoom bomb เหรอระเบิดพิษเหรอ ระเบิดพิษ เฮ้ยแล้วจะระเบิดแล้ว
Hello guys,
เฮ้ยกอดกอดเฮ้ย
to my Minecraft Let's Play.
missile เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าตามกูมาดิโอ้กอด เฮ้ย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ มาว่ะ เฮ้ยยังไง ผมอยากได้พิซซ่าน่ะ เรื่องผมตอนนี้เหลือเจ็ดสิบห้าเองโอเคพิซซ่าโอเคกินอ่าอย่างน้อยก็บวกยี่สิบดีกว่าไม่บวกเฮ้ย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ no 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 จะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ god เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว nitro bomb เหรอ ระเบิด nitro เหรอ โห ฮึบ เครื่องดื่มชูกำลังเอาหายเลย What the hell พิซซ่าอยากได้พิซซ่า แล้วคือทำรู้สึกว่าผมอยู่ map คนเดียวเนี่ย ทุกคนตายหมดเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูคนในเซิร์ฟก่อนโอเค <laughs> กูเล่นคนเดียว oh my god โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีการได้มีการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเออขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย